คณะอนุกรรมการส่งเสริมการใช้ยาอย่างสมเหตุผลกำหนดรูปแบบฉลากยา 11 รายการ ให้เครือข่ายโรงพยาบาลกว่า 50 แห่งนำไปปรับใช้กับระบบของโรงพยาบาลแต่ละแห่งค่ะ โดยยกตัวอย่างในกรณีของการใช้ยาพาราเซตามอลเกินขนาดของคนไทยนะคะ และย้ำว่าห้ามรับประทานยาชนิดนี้ครั้งละ 2 เม็ดไปติดตามจากรายงานคุณนริศราบุญศรีค่ะ
กินยาพาราเซตามอลครั้งละ 2 เม็ดเมื่อมีอาการปวดหัวหรือเป็นไข้ เป็นความเชื่อของคนไทยส่วนใหญ่ในปัจจุบัน ที่เข้าใจว่าจะช่วยรักษาอาการเจ็บป่วยได้ ซึ่งขัดกับหลักเกณฑ์การใช้ยาชนิดนี้ ที่กำหนดว่าห้ามรับประทานเกิน 4,000 มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งยาพาราเซตามอล 1 เม็ดจะเท่ากับ 500 มิลลิกรัม หากดูฉลากยาพาราเซตามอลข้างขวดที่ระบุว่ารับประทานได้ครั้งละ 2 เม็ดทุก 4-6 ชั่วโมง ซึ่งทำให้คนไทยกินยาชนิดนี้มากเกินไป คือสูงถึง 6,000 มิลลิกรัมต่อวัน คณะอนุกรรมการส่งเสริมการใช้ยาอย่างสมเหตุผลจึงเห็นว่าต้องกำหนดให้แพทย์สั่งจ่ายยาพาราเซตามอลกับผู้ป่วยเพศหญิงจำนวน 1 เม็ดรับประทานทุก 6 ชั่วโมง ส่วนผู้ป่วยชายให้พิจารณาเป็นกรณีไป และให้เขียนกำกับบนฉลากยาด้วยว่าห้ามใช้ยาพาราเซตามอลเกินวันละ 8 เม็ด เพราะเป็นพิษต่อตับ
ยกตัวอย่างเรื่องของความอาจจะไม่สมเหตุผลอยู่บ้างนะครับในโรงพยาบาลหรือร้านขายยาก็ตามเกี่ยวกับพาราเซตามอลเนี่ยก็คือเขามักจะสั่งยาให้ครั้งละ 2 เม็ดแม้ว่าคนไทยบางคนมีน้ำหนักตัวน้อยก็จะได้ 2 เม็ดไปด้วย ซึ่งก็จะเกินขนาดนะครับแล้วก็จะสั่งให้กินทุก 4 ชั่วโมง ซึ่งทุก 4 ชั่วโมงเนี่ยจะกินยาได้ถึง 6 ครั้งก็เท่ากับ 12 เม็ดต่อวัน ขนาดยาสูงสุดของพาราเนี่ยไม่เกิน 8 เม็ดต่อวันนะครับงั้นอย่างน้อย 2 จุดเนี่ยก็เป็นปัญหาละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าฉลากยาทั่วไปจะไม่มีชื่อยาภาษาไทยนะครับ ประชาชนก็จะอ่านไม่ออก และคำเตือนว่าไม่ควรกินเกิน 8 เม็ดต่อวันก็ไม่ปรากฏอีก เราก็เลยมาทำโครงการนี้ขึ้นนะครับ เพื่อที่จะไปแก้ปัญหาจุดพวกนี้ครับไม่ใช่เรื่องพาราอย่างเดียวนะครับ ในทุกๆ จุดเลยที่เรามองเห็นปัญหา นี่พูดคำว่าสมเหตุผลเนี่ยนะครับก็ถามว่าเพื่อให้เกิดการใช้ยาอย่างสมเหตุผล
นอกจากการกำหนดปริมาณยาที่เหมาะสมแล้วการปรับรูปแบบฉลากยายังเป็นสิ่งจำเป็น
ในโรงพยาบาลของเราอย่างเป็นแต่เราทำฝั่งที่เราบริการด้วย
เครือข่ายโรงพยาบาลกว่า 50 แห่งจึงกำหนดการปรับรูปแบบฉลากยา 11 รายการ
ทั้งหลายทั้งปวงก็คือนำไปสู่สีเขียวบนจอภาพก็คือว่าเพื่อนำไปสู่
เช่น ยาพาราเซตามอลที่ต้องระบุชัดเจนว่าห้ามกินเกินวันละ 8 เม็ด ยารักษาโรคเกาต์ที่ควรมีฉลากเตือน หากท้องเสียให้หยุดยาทันที รวมถึงกลุ่มยาปฏิชีวนะ ควรเตือนเรื่องเชื้อดื้อยา เป็นต้น ซึ่งในวันที่ 30 ตุลาคมนี้ ทุกภาคส่วนจะมีการลงนามบันทึกข้อตกลง เพื่อนำโครงการโรงพยาบาลส่งเสริมการใช้ยาอย่างสมเหตุผล
เลือกยาที่มีราคาถูก
ไปสู่ภาคปฏิบัติ
เป็นต้น
ให้เกิดการใช้ยาที่ถูกต้องและเป็นรูปธรรมมากขึ้น
ทั้งหมดที่จะได้มาเราก็พิจารณาเรื่อง นะครับ
นริศราบุญศรี Voice TV รายงาน
ในโครงการที่ว่านี้ แล้วก็ถ้า